สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หกห้า นะ ลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ เก้า กับ ศูนย์ ตัวรองก็คือ สอง กับ หนึ่ง นะคะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าแปด เก้าเก้า ที่จริงมัน เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า นะ ใครไม่งั้นเพื่อนๆก็รูดเอานะคะ ศูนย์ก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด จับคู่ก็เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้า เก้าสอง สองเก้า ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง สองหนึ่ง นะ สามตัวก็เก้าร้อย เก้าศูนย์สอง สองสองหนึ่ง หนึ่งศูนย์สอง เก้าหนึ่งสอง นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเราเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือสามกับหกตัวรองก็คือเก้ากับสองแต่เราจับสามกับเก้าให้นะคะ สามศูนย์ สามหนึ่งเด้อ สามสอง สามสาม สามห้า สามหก สามเจ็ด สามเก้านะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด สองก็สองศูนย์ สองสอง สองสี่ สองหก สองแปดนะคะนี่เบิ้ลในตัวนะหกก็หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกหก หกแปด หกเก้านะคะ หกเก้าสาม เก้าสองหก ศูนย์สามสอง เก้าสามสอง หนึ่งสามเก้านะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับสี่ตัวกับสี่ตัวนี้นะเอามาซื้อด้วยกันนะคะ อันไหนตรงกันแล้วก็จดไว้เนาะเก้าสองนี่มันตรงกัน แล้วก็ซื้อ อย่าลืมเอาลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี มาด้วยนะอีกสี่ตัวกับสี่ตัวนะคะเลขตรงกันก็จด ซื้อเพิ่มเอาแค่นั้นเลยเนาะ ไม่มีปัญหาได้ทุกแนวทางเนาะ โชคดีทุกคนค่ะแต่ลาวเฉพาะกิจระวังจะไปลาว วี ไอ พี ด้วยวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะโชคดีทุกแนวทางนะขอบคุณทุกคนที่กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ อย่าลืมคำเตือนของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ